บ่ต้องแค
ฮะทักทายสบายดีเนาะพี่น้องภายในและต่างประเทศเมื่อสักครู่ทุกคน กับบรรยากาศวันฝนตกพี่น้อง วันนี้บ่คำอยู่ที่บ้านนาดีเนาะ มาร่วมงาน <coughs> แต่ง ซึ่งเป็นทางน้องสาวจ้อย หรือว่าหมอต้อมสาวจ้อยพี่น้อง มาฮอดงานแล้ว แต่บ่ต้อมเพิ่นกำลังจัดการกับเครื่องเสียง บรรยากาศภายในงานตอนนี้แขกก็เริ่มมาเนาะ แขกเริ่มเริ่มเข้างาน นี่ก็สิเป็นแผนกทางแม่ครัวเนาะ เอ่อล้างถ้วยล้างชาม
เช็คเช็คทดสอบ เช็คเช็คเช็ค
คือเพิ่นเขา ปาโธ่ ยกจอกใหญ่ใช่ไหมใหญ่ น่าโอเค โอ้มาพบน้องชาย คนดังสบายดีสบายดี โอ้มากับไผ
มาคนเดียว
เออสายเดียวเนาะเอาเนาะ
สายเดียวสายเดียว
<laughs> เอาจะได้จวดระบบ
แม่นแม่นแม่น
อ่าถอยแล้ว โอเคเขาจะทดสอบเสียงก่อน นี่มาครับช่อง มอนิเป็นตากล้องให้บ่าวคำมวด Channel เร่งแล้วเนาะ เร่งคือแล้วเนาะ เงินนี้เขาจะบ่ใส่ดิจิตอลเพราะว่าดิจิตอลตอนนี้มีปัญหาจะใส่ธรรมดาก่อน
แสนเสียดายอาวรณ์ ให้แนมบังแน่ อย่าว่ากันเด้อบางอ่อน ไปฝัน ยามหลับยามนอน ใจห้ำพรน้องทุกเวลา เกิดบ้านเฮาเกิดนาน้อง ปีนี้ฟ้าแรง หา แทง บ่ต้องแค่ คน
สร้างครอบครัวใหม่พี่น้องเอ๋ยเนาะเออ ไปเชิญในเลี้ยวให้ตามหน้าพาทางนี่ล่ะเออ เอาอาจารย์ดนตรีดิ อาจารย์ดนตรีช่วยให้ อย่าไปอย่าไป นะ โอ้
เอ้ยเจ้าจะลีอยู่พุ่นมา
ขอเพียงเจ้าอย่า ต้องเป็นว่าห่วง ว่าถูกเก่งลวง ต้อง นวลน้องคงบ่ต้องการ แทนอาหารข้าราชการเจ้านั้นบ่แล หรือเจ้าฝันไป ไม่ใจ จะเป็นยา
สั่งมางามเท นอง คนนั้นไอ้หำเอียงเออ
ลงลงลง มองได้ร่วมช่วยกันพี่น้องเลยแล้ว งานเราบ้านเรา อันแสดงแฟนของภาษา เรา แม่มือจับมือจับ